ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ครับผม มื้อนี้มาตามต่อแนวทางอยู่วัดนิรนามนะครับเด้อ มาส่องแจกันดอกไม้เนาะครับเนาะ แม่หลวงพี่นิรนามเพิ่นเห็นสามตัวครับ จังๆ เลยครับเด้อ เอาให้ต่องวดครับผม ไปฟังรับชมรับฟังนำกันครับผม
เด้อปู่เด้อ งวดว่างหันคืองามคักงาม
ทั้งห้าทั้งเจ็ดทั้งศูนย์เนาะเจ๊
เปิดตา เปิดตา ให้ปู่เปิดตา
เอาใบพลูปู่นาคมาเปิดตา เว้าใส่กันเนาะจันดอก
เออ
โอ้ มื้อบวงสรวงเต้
มื้อบวงสรวงแล้วเว้าใส่เด้นั่น พากันเว้าหยอกกัน เอาใบพลูมาเปิดตาแม่ตู้ผู้ใดอยากถืกเลขก็
ปู่ลาวก็ใจดีอยู่หลาย หัวยุ่มๆ อยู่องค์ใดก็ได้
ยิ้มยิ้มยิ้มเปื่อยๆ เนาะแม่เนาะ
ยิ้มเปื่อยๆ อยู่
แล้วเมืองพวกเขาอยู่บ่
ฮูหาเอ้ยมันว่า
คือโง่แต่นอ
กูให้กูกะกักกูบ่เอา
เออ
กูอยากได้หลายโตแล้วกัน
เออ
ซื้อหลายจนตำต่อปู่เอ้ย
เอาอีแม่เจ้าเห็นบ่แม่
แม่มาส่องมึง
ผู้ไฟดู
เนี่ยว่าปู่เพิ่นยิ้มเปื่อยๆ หัวขวัญอยู่
เอายิ้มตัวน่ะ
เออ
สององค์แล้วน่ะ
โอ้ ครับผม
โอ้ สาธุ
เออ งวดนี้บ่มีผู้มากวนดอกปู่เอ้ย เบิ่งคักๆ
เบิ่งคักๆ
แม่เจ้าเห็นบ่แม่ เบิ่งคักๆ อันมองนี่เป็นโตเก่าเฮา มองนี่เป็นโตเก่า นี่เลข 5 กับเลข 0 ยังอยู่นี่ นี่เลข 7 นี่เลข 5 ยังเห็นคือเก่า นี่มองนี่เป็นโตเก่าที่เห็นบางหัน เลข 0 อยู่ในกลางเลข เลข 5 อยู่ในศูนย์กลางเลข 0 แล้วก็เลข 7 แล้วก็เลข 5 อันนี้เป็นโตเก่า เบิ่งเอาโตใหม่บัดนี้
โตใหม่ปู่เด้อ งวดวันที่
วันที่เท่าใด
16 เมษายน
เมษา
16 เมษาเด้อปู่เด้อ ต่องวด
สาธุ สาธุ สาธุ
แดงมาบๆ ขึ้นมาโลดเด้อปู่
คันถาพระอาจารย์บ่ได้เด้ มันอันเทิง
มันจอกแต่เล่าผู้เดียวเนาะ
เออ
เอาพอดีอัน
แก้วเห็นบ่แก้ว
ออกปุ๊บนี่เขาโทรคืนเนาะ
โอ้
ผู้ใดเห็นเหนียว
เฮ็ดตัวได้เจ๊
เห็นแล้ว
แม่เจ้าเห็นบ่แม่ นี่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  เจ้าเห็นเป็นหยังแม่ นี่นี่ โอ้ย มือข่อยคือสั่นแท้
สั่นเถอะ 51 บ่
เอาแก้วเห็นเป็นตัวใด
51
ไอ้แก้วเห็นเป็น 51 นี่แม่เห็นเป็นตัวใด
เห็นเป็น 10
แต่ละตาเห็นบ่แม่เห็นเป็น
แม่เห็น 10 ค่ะท่านผู้ชม
10 เอาแม่เบิ่งดีๆ เอา
ห้า
นี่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 
นั่นแหละห้า เดี๋ยวค่อย
นี่เนาะ เลข 5 เนาะ แต่ว่าอีกตัวหนึ่งอีแม่เราเห็นเป็น 10
บ่แม่นเด้อว่านี่ 26
น่ะ อีแม่เราเห็น
งู 26 มาบัดที่สอง
26 เลข 2 น่ะชัดชัด เลข 6 ก็ชัด เออ 5 แม่ 25
25
ชัดชัด
ชัดคัก
งามบ่แม่ งามบ่
งาม งาม
งามเนาะ
25 นี่ นี่เลข 2 นี่เลข 5 25 แม่นละบ่
มันแม่นแล้วบ่
บ่แม่นละบ่เตี้ย
25
25 วันนะ
ลูกว่าสิพักได้บ่ได้ปู่
ตาไผตามันเด้อพี่น้อง เอามาจ้องให้เขาเจ้าเบิ่งเอา
ลูกซื้อ โอ้ย ซื้อหมดซื้อ
25 ค่ะท่านผู้ชม
เสียงยัง นี่แม่นี่แม่ นี่แม่ นี่ยังคือเก่าอยู่นี่ นี่ นี่
เบิ่งเอา เบิ่งเอาพี่
ดูเอานะคะท่านผู้ชม
นี่แหละปู่เพิ่นให้อยู่นี่ละ เจ๊ตู่พารวยได้อยู่นี่ละ เทิงบนเทิงล่างได้ตั้งว่าพัน โตละพัน เอาพาเพิ่นเบิ่งเอา
25
พาเอฟซีเบิ่งซะก่อน
พันนี่ พันนี่เงินซื้อบ่
ถือพัน
แม่เห็นเลยแม่นบ่แม่ ชัดเจนเลยบ่แม่
ก็ยังว่ากันผู้อื่นเขาสิได้เป็นแสนเป็นล้าน
นี่หมู่เจ้าเห็นบ่นี่
เลขนอนมา
เลขนอนมาอีก
แม่นอน เลขนอนมาแล้วเนี่ย
นี่มุมนี่
บรรยากาศ
นอนมาคือตะปืด
25 เลยเตี้ย
จ้า นี่
โอ้
ตัวบ่ใหญ่ดอก ตัวน้อยๆ แต่ว่างาม
งามเลยบ่เนี่ย
จ้า ชัด
แม่สายตาดีตัวนี้
บ่ล่ะ
แต่ว่าเห็นชัด เลขนี่คือเห็นชัดนี่นี่ คันว่าซั่นเนาะ พวกผมอยู่สิผมยังบ่
บ่กันเห็นบ่เห็น
เออ นอนมาแล้ว เออ
แล้วผมเห็น
แต่ว่าแม่เราเห็นเลย
เออ
แล้วสิให้ปู่ตาทิพย์
แดงจึ่งครึ่งเลย
แม่เห็น 25 เลยแม่นบ่แม่ ชัดเจนเลยเนาะ ว้าย
252 แล้ว
ฮึ
สามตัวเลย
มาเป็นสามเลยบาดเนี่ย
สอง
ยัง ผมต้องผ่านกล้องเนี่ยสิเห็นบ่
โอ้ ครับผมเบิ่งไปนำกันนะครับเด้อ
เบิ่งเอาเด้อ เพิ่นสิให้อยู่หั่นเด้อเนี่ย
นี่ อันนี้เลข 2 นี่ก็ชัดนี่
นั่นล่ะ
ขนาดผมใส่แว่นดินี่แม่
<laughs> แม่เพิ่นนี่ตาดีครับ
คนใกล้ชิดเพิ่น เพิ่นสิให้นำอันนี้ล่ะ
252 ว่าซะเด้อ สามตัวมาเลยแม่ เออ
เลยค่ะ พิจารณาลองมือค่ะท่านผู้ชม
เออ
ส่องก่อนได้เปรียบค่ะท่านผู้ชม
เห็นแต่สอง
เออ
ได้ตัวแล้วก็จะได้
แต่ที่แน่ๆ นี่ ห้านี่มาแท้เด้นี่ ห้ามาตรงกันอยู่
จ้า
ตัวน้อยๆ
เออ
เริ่มเห็นแล้ว เริ่ม
กับไข่ลำ
ครับผม
เห็นบ่
ครับ
แต่ข่อยเห็น
เนี่ย เสียใจ
เห็นเลย
ตัวน้อย
เห็นเป็นเลข
ตัวน้อยๆ แต่ว่างาม
โอ้
เลข 2 เลย
โอ้
25 สอง
คืนเลยค่ะท่านผู้ชม
บ่แดงดอก แต่ว่าหันงาม
งามเลยแม่นบ่แม่ 252
เอาเงินมาใส่ให้แม่ขัดทวง
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังค่ะ ให้มีโชคมีลาภเด้อปู่ ลูกหลานก็อาศัยบารมีปู่ ผู้อยู่ทางไกลให้ได้โชคได้ลาภ
252
ผู้ใดอยากเดินทางมาก็เรียนเชิญได้เนาะค่ะเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
หมู่ลูกศิษย์เพิ่นว่าเลขเข้าสู่โตสู่ปีนี่ว่าซั่น ก็เลยอยากไปถ่ายทำอยู่ แต่ว่ามันสิอดถ่าย มันสิได้ถ่ายนำหมู่บ่
โอ้ เจ้าไปเอาขาตั้งกล้องมา ตั้งไว้
ครับผม เพิ่นเห็นเป็น 252
ข่อยว่าสิบอก
เนาะครับเนาะ เห็นชัดเจนไหมครับ คุณแม่หลวงพี่นิรนามนะครับเนาะ ที่เพิ่นเห็นว่า 252 เนาะครับเนาะ ส่องเบิ่งคักๆ ครับ ตัวเจตูเห็นเป็นไง
เห็นเป็น 58
ฮะ
คือเพิ่น
ห้ายังคือเก่า
เออ เห็นเลข 58
เอ้า 58 ก็ตรงกับมือตัว ที่ฟ้อนตัวเขาว่าซะ
ก็นั่นล่ะ ยังว่าเดี๋ยวจังค่อยเบิ่งใหม่ อันนี้ฮะเทียมันฮ้อนอยู่
เนาะ
เออ จังเบิ่งใหม่ แต่ว่าเห็นเป็น 58
58 ก็ตรงกับมือที่เพิ่นฟ้อนว่าหั่นตัว
แต่ว่าฟ้อนว่าหั่นมันมี 5 มี 8 มี 1 มี 3
ครับผม
สี่โตเนาะ แต่ว่าอันนี้เบิ่งเห็นเป็น 58 เดี๋ยวจังค่อยเบิ่งใหม่
ครับผม
เดี๋ยวใกล้ๆ มื้อสิมาหาแล้ว บ่ว่าแต่ใกล้ละ เพิ่นเอิ้นตลอดแหละ
<laughs> โอ้
ปู่ตาทิพย์นี่แหละ ปู่กุดแห่บ่ปานใดดอก
ครับผม
ปู่ตาทิพย์นี่
โอ้ นี่เต้
วันนี้ไปไสบ่ได้เลย วันตอนนั้น พวงมาลัยว่าอย่าให้เกิน 3 มื้อ เปลี่ยนเด้อ อยู่
เพิ่นสั่งไว้เต้
เออ
เหี่ยวครับติ
ห้ามให้เกิน 3 วัน
โอ้ สำหรับพวงมาลัย
อยู่มือเพิ่นน่ะ มันเหี่ยว พวงมาลัยอิหยังกะอย่า อย่าให้เกิน 3 มื้อ เพิ่นบอกไว้
โอ้ ครับผม
แต่ว่าเฮาก็เข้าไปเอาบ่ได้ดอก เก็บออกโลด พ่อเจ้าไปเก็บออกนะ ให้เพิ่นนะพ่อ พวงมาลัยนั่นเทิงสองคู่แล้วเอาออกให้เพิ่นเนี่ย มันบ่แม่น
เอาใหม่
มันเพิ่นให้เปลี่ยน บ่ให้เกิน 3 มื้อ เปลี่ยนออก เปลี่ยนออกเลย ว่านี่ก็โทรบอกแม่เออยู่ เพิ่นบอกข่อยแต่มื้อคืนนี่
โอ้
ว่าแม่เอ พวงมาลัยเพิ่นเอาออกให้เพิ่นแน่เด้อ เปลี่ยนแน่ เปลี่ยนใหม่แน่ว่าซั่น เออ เออ เดี๋ยวข่อยสิโทรบอกเพิ่นเปลี่ยนว่าซั่น มายังคือเก่าอยู่
คือเพิ่นไปหาอยู่บ้าน เพิ่นมากเนาะ เพิ่นไปสัมผัสอยู่บ้าน
เพิ่นมีแต่ไปอยู่บ้านล่ะ ลูกเพิ่นจ่มให้เพิ่นก็ไปหาข่อยล่ะ
<laughs> โอ้
ลูกเพิ่นจ่มให้เพิ่นก็ไปหาข่อย
เอ้า ลูกเพิ่นจ่มจังใด
จักแล้วเพิ่นว่าลูกชายเพิ่นจ่มให้เนาะ เพิ่นว่า เด้อ หม่อมจ่มให้เพิ่น เพิ่นก็ไปหา
โอ้
จ่มเมื่อคืนนี่
จ่มอีหลีบ่พ่อ อ้าว อีหลีตัวล่ะ
จ่ม เพิ่นว่าลูกเพิ่นจ่ม เพิ่นว่ายามเพิ่นเอาให้แล้วก็บ่เอา ยามนั้นก็มาด่าเพิ่น จักสิให้เพิ่นเฮ็ดจั่งใด ให้ก็บ่แม่นว่าให้หน่อยเด้ ให้หลายพร้อม ให้ซุหม่องซุบ่อนเนาะ ให้ฮอดนำกระถาง ให้ฮอดนำบักพร้าว ให้หมดซุหม่องซุบ่อน แต่ปานนั้นก็บ่พากันเอาแล้วยังมาด่าเพิ่นอยู่เพิ่น
โอ้
เจ้เพิ่นว่าจั่งใดซั่นเนาะ มันก็แม่นความเพิ่นเนาะ
โอ้ ลูกเพิ่นจ่มให้ เพิ่นเลยไปหาเจ้า
เพิ่นว่าลูกเพิ่นจ่มให้ จักสิจ่มอีหยังกะดอกกะเดี้ยให้แล้วบ่พากันเอาเพิ่นว่า เด็กโตนอยู่แต่ว่า
ครับผม อ๋อ ก็อยากให้มีโชคเนาะครับเนาะ
ได้ก็อยากซื้อ
คือว่าบอกไปได้ก็ซื้อไปนั่น
ครับผม ก็บ่อยากลงทุนหลายล่ะ ผู้ใดก็ได้ ก็อยากให้ถืกนะ ให้มีโชคนำกัน
เพิ่นก็ว่า โตเพิ่นนั่นก็ว่าเพิ่นสิให้เอง เพิ่นว่าเพิ่นเดี๋ยว เพราะว่าโตพระอาจารย์มีคนมาครอบงำเพิ่น คนมากวน เดี๋ยวกูสิจัดการของกูเอง
โอ้ ครับผม
เพราะว่า
บ่ต้องไปคิดนำติ จุดนี้เนาะ
เออ เพิ่นว่าบ่ต้องยากเพิ่นว่า แต่บัดทีนี้มาจ่มให้เพิ่นคืนเพิ่นก็เลย
โอ้
เพิ่นก็ไปบอก หมู่บ้านเพิ่นบอกพวงมาลัยน่ะเปลี่ยนให้กูแน่เพิ่น
ครับผม
พวงมาลัยขาแขนนี่เปลี่ยนให้กูแน่ อันบ่ให้เกิน 3 มื้อคือเปลี่ยนออกโลด ดอกไม้อิหยังก็อย่าให้เปลี่ยนออกเพิ่นว่าบ่ให้เกิน 3 มื้อ
ครับผม
นี่โทรมาบอกแม่เออยู่ว่าเปลี่ยนพวงมาลัยให้เพิ่นเด้อ เออ เออ
ตามนั้นนะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้นะครับเนาะ แนวทางมาส่องเบิ่งไหไปนำกัน ตามที่เพิ่นเห็นนั่นละ เห็นเป็นตัวใด ตาไผตามันนะครับเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้กดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ กดติดตามไว้ เป็นกำลังแรงใจแอดมินครับ ฝากมหาเฮงพาม่วน มหาเฮงม่วนซื่นเนาะครับเนาะ ครับผม สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ครับ